วันนี้เวลา 9:54 น.พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จไปยังโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ทรงเป็นประธานในการเปิดงานวันวิชาการ ACS Academic Days 2024 Celebrating 80 Years of Academic Excellence and Outstanding Performance ซึ่งโรงเรียนจัดขึ้นเพื่อแสดงผลงานทางวิชาการและกิจกรรมของนักเรียนเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้แสดงออกซึ่งความรู้และทักษะในการจัดการเรียนรู้ต่างๆ เนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองวาระครบ 80 ปีของการก่อตั้งโรงเรียน ในการนี้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลได้ประทานโล่ประกาศเกียรติคุณ สมาคมผู้ปกครองและครู โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา แก่ผู้สนับสนุนการจัดงานวันวิชาการ และประทานถ้วยรางวัลชนะเลิศการแข่งขันหุ่นยนต์ Make X Challenge ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย แก่ทีม PB สารีและทีม A Avenue จากโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา ที่สถาบัน iMake ร่วมกับโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาจัดการแข่งขัน ระหว่างวันที่ 2-3 กันยายน 2567 เพื่อส่งเสริมการทำงานร่วมกัน รู้จักการวางแผนกลยุทธ์ และการฝึกฝนกระบวนการทางวิศวกรรม สู่การเป็นนวัตกรรมในอนาคต มีผู้เข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 20 ทีม จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานทางวิชาการ อาทิ นิทรรศการอุทยานแห่งการเรียนรู้ สู่การรักสิ่งแวดล้อม ตามพระสมณสาร ขอสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า ลาวเดโตซี ของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส นิทรรศการ STEM Robotics and AI ที่นำความรู้ทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ มาบูรณาการกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ เพื่อกระตุ้นการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน นิทรรศการ ACS Goals Green and Project บอกเล่าเรื่องงานวิจัย เพื่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม มีผลงานเด่นๆ คือการอัพไซเคิลฝาขวดน้ำเบอร์ 2 จากพลาสติกกำพร้า สู่เหรียญรางวัลที่ใช้ได้จริง ในงานวันวิชาการ ACS Academic Days 2024 ในครั้งนี้ และนิทรรศการ Global Citizen การจัดการเรียนการสอนที่เน้นการใช้ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และภาษาญี่ปุ่น ผนวกกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2487 เป็นหนึ่งใน 17 สถาบันการศึกษาของมูลนิธิคณะเซนคาเบรียนแห่งประเทศไทย จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นเตรียมอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 รับนักเรียนทั้งประเภทประจำและไปกลับ โดยมุ่งส่งเสริมการเรียนรู้แก่ผู้เรียน ให้ทันต่อความก้าวหน้าของโลกยุคสมัยใหม่ เป็นแหล่งขุมทรัพย์ทางปัญญาที่ผลิตเด็กและเยาวชนให้มีความรู้ความสามารถ มีคุณธรรมจริยธรรม สู่การเป็นทรัพยากรบุคคลที่ทรงคุณค่ายิ่งต่อสังคมไทย ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 4,277 คน มีภราดาพิสูจน์วาปิโสเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน